ครอบครัวเดียวกันนะครับผม ไม่รู้จะดีหรือเปล่า ยี่ห้ออะไร PUD นะครับผม ลูกหมูนะหักเลยครับนี่ เห็นไหมฮะ ปลาตัวนี้ คิงยังแบบกินไปเลย คิงคายคายคายมายิ่งอย่างนะ จืด มันจืด จืด มันก็วาดไปเรื่อยๆเลยครับ จึกจึกจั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 กนะฮะ อีกสักพักหนึ่งจะมี คล้ายๆเป็นปลาอีกชนิดหนึ่งก็คือปลากระมังนะฮะ เข้ามาแทนที่ และอาการก็จะเปลี่ยน นี่ฮะ ลูกเท่านี้เลยนะ นะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีน้าๆที่ชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกแล้วครับ กฤษเพชรดำนะครับ ช่องเพชรดำ fishing Channel นะครับ วันนี้ผมได้พามาที่ท่าก้อนะฮะ มาอีกแล้วนะ วันนี้มาคนเดียวนะฮะ ไป ก่อนนะท่านไหนถ้าชอบคลิปสไตล์ตกปลาชิงหลิวสายธรรมชาติที่หาได้ยากๆ หมายลึกๆไกลๆนะฮะ หมายแปลกๆนะฮะ ผมก็ฝากกดติดตาม แชร์ กดไลค์ให้กันด้วยนะครับผม ไป ตอนนี้ผมกำลังรอน้องแม็กเอาเรือมารับนะครับผมที่ท่าตรงนี้นะฮะ โอเค ไป เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะครับผม ครับ ระหว่างที่รอน้องแม็กมารับนะครับผม ผมมีเกมสนุกๆนะฮะ เล่นเพลินๆนะครับผม รอน้องแม็กมารับนะครับ ชื่อเกม Plushy Frenzy นะครับ ก็ลองเล่นกันดูนะฮะ มันสนุกดีนะครับ เล่นเพลินๆนะฮะ ได้โบนัสก็ดีไปนะฮะ สนุกๆ แล้วก็เกมนี้นะครับ ถ้าใครสมัครเข้าไปเล่นจะได้รับโบนัส 20% นะครับ ทุก user เลยนะครับผม แล้วก็จะมีรายได้ 0.6% นะครับ จากรายได้ของเพื่อน ลองเข้าไปเล่นดูนะฮะ แล้วก็สมัครได้ที่ LINE นะฮะ MaxX9 นะครับผม นะครับ LINE นี้นะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะครับผม MaxX9 นะครับ มีแอดนำหน้าด้วยครับ สมัครกันเลยนะครับ ได้เล่นเพลินๆแน่นอนครับ ก็มีโบนัสอะไรมากมายนะฮะ เกมนี้เป็นเกมสไตล์แฟนตาซีเหมือนกันนะฮะ สนุกนะฮะ นี่ฮะ ลองเล่นนะฮะ เป็นเกมที่น่ารักนะฮะ นี่ฮะได้แล้ว นะครับ ก็ได้รางวัลโบนัสไปนะครับผม ลองเล่นดูนะฮะอย่าลืมสมัครไปที่นะครับ MaxX9 นะครับผมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับผม ลองดูนะฮะ ไปโอเคก็เล่นพอเพลินๆนะฮะเดี๋ยวก็จะรอน้องแม็กก่อนนะครับผม เดี๋ยวดูข้างในก้อกันต่อไปเรือจะมีอยู่2ลำนะฮะเรือพี่ดนพี่ชายของน้องแม็กแล้วก็เรือน้องแม็กอีกลำหนึ่งนะฮะ3 วัน 2 คืนจะเป็นเช่นไรนะฮะจะเจอสัตว์ใหญ่ที่เราเตรียมการมาไว้หรือเปล่านะครับผมเพราะว่าผมมาผมไม่เคยเจอสัตว์ใหญ่เลยนะฮะวันนี้ไม่รู้มาลุ้นดูกันว่าผมจะเจอหรือเปล่านะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม นี่ฮะไกด์ไลน์ของผมนะฮะ <laughs> สุดหล่อ สุดหล่อจะพาไปเชือดนะครับผมโอเค เดี๋ยวใส่ชูชีพก่อนนะครับ พี่ดนแล้วครับผมมาแล้วนะฮะก็ผมจะนั่งเรือพี่ดนไปเพราะเรือลำนี้เบื่อแล้วครับผมเบื่อคนขับครับผม <laughs> เปลี่ยนมั่งครับเปลี่ยนคนขับมั่งครับผมไปลุย เดินทางกันครับผม ครอบครัวเดียวกันนะครับผมนะพี่ดนถึงว่าพี่ ครับ โอเคครับผม <laughs> ในกอนี่เขามีใส่กันหมดละ อันนี้เมสเซนเจอร์นี่มีกี่ตัว3 ตัว ปอก็มีอ่ะ โอ้โหเมสเซนเจอร์ ป่ะเดี๋ยวไอ้พวกสัมภาระชิงหลิวเราก็จะเอาไปลงที่นั่นก่อนเลยนะไม่ต้องได้ย้ายหลายรอบนะครับ ไปโอเค
ชอบน้ำมันตะคริว
ครับหน้าก็ตอนนี้ก็ถึงที่หมายแล้วเราก็จะประกอบ อุปกรณ์ตกปลา รางตกปลานะฮะ ก็จะเริ่มบรรเลงกันเลยนะครับผม ปลาออกเยอะมากเลยครับ แก้ม เรียบร้อย ลุย เอานะครับนะก็ตอนนี้ก็ประกอบชุดนั่งอะไรเรียบร้อยแล้วฮะกลางร่มกลางอะไรฮะเนี่ย Messenger ก็จะนั่งตรงนี้นะครับผมนะ ก็อาการก็มีแล้วนะครับ <laughs> มันตอกตลอดครับผมขอบอกว่าไม่เหงาแน่นอนครับไม่ต้องอ่อยนะครับก็ เข้าแน่นอนครับหมายนี้นะฮะท่านนะท่านไหนสนใจนะครับเดี๋ยวจะให้ติดต่อน้องแม็กนะฮะว่า ใครอยากเข้ามาก็แล้วแต่จะบำรุง ค่า อำนวยความสะดวกเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะฮะคุยกันเองนะครับผมก็เป็นแค่ตัวกลางนะฮะที่ทำหมายไว้ให้นะครับผมนะ ก็ทำหมายไว้กับน้องแม็กนะครับ ก็วันนี้ผมจะตกเป็นระยะ 4.5 นะครับ สายเมนก็ วันนี้จะเล่น 10 ปอนด์นะฮะ 10 ปอนด์ชิ่งหน้า 8 ปอนด์นะครับผมก็เป็นสไตล์จีน2ขอ balance ตั้ง 5 ตก 2 เหมือนเดิมนะฮะ นะครับผมก็โอเคนะฮะเดี๋ยวขอประกอบเบ็ดก่อนนะครับ นะครับไม่อยากจะพูดนะฮะนี่ ก็ผม ตั้งยางลบอยู่นะฮะตั้งทุ่นอยู่นะฮะ มันกินขอเปล่านะฮะตัวเนี้ยปลาสังกวาดนะฮะนี่ เต็มปากนะฮะไม่ได้วักนะฮะมันกินขอเปล่าขึ้นมาเลยโอ้โห นะผมจะได้สู้รบกันอยู่นะฮะกับปลานี่นะครับ ปลาบันเทิงทั้งวันแน่นอนครับผม นะครับวันนี้ก็จะใช้เพชรดำสูตรพิเศษนะฮะผมนะครับ ก็ใช้ตัวเดียวไปก่อนนะฮะก็คือปลามันเข้าอยู่แล้วไม่ต้องไปเร่งฝูงอะไรไม่ต้องใส่หัวเชื้อแล้วนะฮะถ้าใครจะใส่ก็ได้ นะฮะก็ ผสมทีละนิดนะฮะ เหยื่อใช้ง่ายนะฮะไม่เคยผิดหวังนะฮะก็ ผสมน้ำใช้ได้เลยนะฮะนี่ เดี๋ยวก็ดูกันเอาเองนะครับว่ามันกินไม่กินเนี่ยฮะง่ายๆ เนี่ยแค่นี้ครับผมแค่นี้ก็ตกได้นะฮะจีบติดตัวเบ็ดก็ตกได้แล้วนะฮะหรือว่าใครชอบนิ่มก็ผสมน้ำเข้าไปอีกหน่อยแล้วก็ปั้นเม็ดตกนะฮะ สบายๆง่ายๆนะครับ โอเคให้ตกปลาก่อนนะครับ โดนแล้ว ฮั่นปลายัง <laughs> ปลาทิศ
โดนทุ่งมาตัว โอ้โหสู้จะทิ้งเซฟเลยนะ
นักตึกกึกเลย นี่ครับปลาทู
ปลาครับ
อันนี้คือปลาแพ็กเกจมาให้เรียบร้อยนะครับเอาใส่ถุงกลับบ้านได้เลยนะ น่าเก๋ <laughs> บึกกันดิ
นึกว่าจะได้ทิ้งเซฟซะแล้ว
เอาครับนะตอนนี้ก็ ถึงเวลายามเย็นนะฮะพระอาทิตย์ใกล้ตกเราก็จะตีปลาชะโดปลากระสูบกันนะฮะในห้วยนะฮะกับน้องแม็กนะฮะ ที่แต้มมา เหยื่อปลอมนะฮะ ที่กำลังจะคืนชีพนะครับผมนะ เดี๋ยวเราขอเข้าไปในห้วยก่อนนะครับเพราะว่าชิงหลิวกลางวันวันนี้มันเป็นลมครับลมแล้วก็ ปลาสกวาดมันกวนเกินฮะกับปลาตะเพียนตัวเล็กๆเดี๋ยวรอตกคืนนี้กันนะครับว่าจะเป็นยังไงมาลุ้นกันนะครับว่าผมจะโดนสัตว์ใหญ่ไหมนะครับผม ไป
ผมมันดำแล้วมัน สะดวกป่ะสบาย ไหนวะ เกี้ยวแวว <laughs> ถ้ามันมีเกี้ยวมันจะออกมาเฮงไหมล่ะเจ้าเกี้ยวมันอ่ะ จับแข่งข้างของนี้
มูนอ่ะ
ฮะ
อันนั้นไห่สะโด
คุยคนอีกมั้ยนะ
ปุ่นปุ้ยปุ่นตอนนี้ป่าสวายออก ครับตอนนี้ก็จะเปลี่ยนเหยื่อนะฮะก็มาดูเหยื่อในตำนานครับผมนี่ ผมใช้เหยื่อยี่ห้อนี้นะครับผมนะ อักขระเหลือเกินนะฮะเขาจะแถมมอดให้ด้วยนะครับผมนะ ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่ายี่ห้ออะไรเนี่ย PAD นะครับผมนะ ช่อง YouTube ด้วย แกะกล่องเลยนะครับนี่แถมมอดด้วยนะฮะ สายสุดซอย นี่ <laughs> เหยื่อในตำนานนะฮะผมนะ ลองดูนะฮะมันจะแดกหรือเปล่านะฮะ ถ้าไม่แดกก็ต้อง ไปคอมเมนต์ในเพจซะหน่อยนะฮะดูแล้วก็ตูด เป็นอย่างนี้เลยนะฮะสุดยอดนะแล้วเป็นทรง ยังไงเนี่ยทรงแบบเก็บซ่อนนะซ่อนคมนะฮะ ซ่อนคมนะเวลาปลากินก็คงจะซ่อนไปด้วยครับไม่ติดปากปลานะฮะ มาลองดูนะฮะ action ดีครับน้ำหนักดีตีไกลนะฮะสายด้วยฮะสายตูดเนี่ย ดู กบพีดีสายสุดซอยนะนี่ สายตูดด้วยนะฮะนี่ดีมากเลยครับผมนี่ ดีอีกอย่างนี่ดี เนี่ยครับเหนียวแน่นมากครับผมแต่ยังไม่ได้ปลาครับ เป็นเรื่องไปปิ๊ก ขอหักเลย เจอแล้วครับนะนี่ ครับ โอ้ไม่ได้ถ่าย ลูกหมูนะหักเลยครับนี่เห็นไหมฮะ หักเลยครับผม สายสุดซอยทำงานครับผม สุดยอดครับผมแต่ลูกหมุนผมทานไม่ได้ครับ น่าเป็นชะโดใหญ่ครับผมไซส์ประมาณ 17-18 โลนะฮะ สุดยอดเลยฮะ เดี๋ยวต้องไปหาซื้อใหม่นะครับพวกเหยื่อติดปากปลานู่นแล้วครับผม ปลาตัวนี้ หิ้งมากินไปนะหิ้งคายมายิ่งยังนะ หิ้งคายมายิ่งยัง เหยื่อจัดเหมาะจัดลำปลาหิ้งคายออกมาอยู่นี่ฮะกายเงี้ยเหยื่อสุดซอย
เป็นตูดลมนี่เลย
เหลียวมาดูคายออกมาอยู่ว่าปลาขนาดอมลืมไปแล้วน่ะ ทำไมตอนนี้ก็กลับมาถึงแพแล้วนะครับนะก็ไปตีปลาชะโดกระสูบไม่ได้สักตัวเลยครับผมก็กัดไปตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็ ลูกหมุนขาดนะฮะผม ก็เสียดายอยู่เหมือนกันนะฮะไม่ได้ช็อตมานะฮะโอ้ยเหยื่อดีจริงๆเลยครับผมนะปลากัด เหยื่อ แบบสุดยอดเลยครับตัวนี้แล้วก็ลูกหมุนขาดเลยนะฮะแต่ปลาก็คายเหยื่อออกมานะ ก็ วันหน้าต้องไปขอเหยื่อตัวนี้ใหม่นะครับผมนะฮะ ของค่าย PED นะฮะดีมากครับผม ตอนนี้ก็ตอนเย็นละเราจะกินข้าวกันฮะวันนี้ก็เตรียม หมูกระทะมานะฮะกระทะย่างบนกระทะเหล็กนะฮะ ไส้กรอก นะ แค่นี้ก็พอนะครับผมแล้วก็ตอนค่ำนี่เราก็จะไปสู้กันต่ออีกยกหนึ่งแต่วันนี้รู้สึกเพลียๆแดดอากาศร้อนมากนะฮะอากาศร้อนจริงๆนะ ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมไป ก็เหลือพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะฮะเต็มๆนะครับ นะไปโอเคกินข้าวกันนะครับผม มาดูอาการทุ่นกันนะครับ ปลามันกินดีขนาดไหนนะพอดีมันเป็น เลนส์ตัวนี้มันซูมไม่ได้นะฮะ เลนส์ฟิก ลงไปแล้ว ลงไปแล้ว เก็บตังค์ซื้อเลนส์ซูมอยู่นะครับ จะได้ถ่ายการทุ่นสวยๆตอนกลางคืน
Send your voice notes, baby, but you never answer. 'Cause I'm busy with the others. Ooh, I photos, those are when you really love me, but those nights were really far away. Ooh. Yo te amo, pero no respondes. I think that you don't care, and I still wonder, hey. Yo te amo, pero no respondes. I think that
สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ตั้งใจจะตกแล้วนะครับ ผมว่าสถานการณ์มันจะเป็นยังไงนะครับ แต่ต้องขอโทษด้วยนะครับ เมื่อคืนเพราะว่า ผมก็เพลียแดดด้วยฮะ มันร้อนมากก็เลยนอนไป แต่ก็ตกตอนช่วงหัวค่ำนะฮะ ปลาเล็กมันกวนมากครับผม ปลาสังกะวาดแล้วก็ปลาตะเพียน ปลากระแหฮะ กระแหเล็กมันเข้าฝูงเลยครับผม แล้วก็ถ่ายการทุ่นไม่ได้เลยครับผมมันยังไงเดี๋ยวจะให้ดูนะฮะว่าตอนเช้านี่ก็ยังเจออยู่นะว่าวันนี้ไม่รู้ว่าจะได้ตกดีหรือเปล่านะฮะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเมื่อคืนนะฮะเดี๋ยวผมจะถ่ายการทุ่นให้ดูนะฮะว่าปลามันเข้ายังไงแล้วมันไม่มีใช้ตะกั่วถ่วงยังไงก็ช่างฮะเพราะว่าถึงมันลงไปข้างล่าง มันก็ตามลงไปข้างล่างฮะน้ำลึกประมาณสักระดับ3 เมตรครึ่งนะฮะ3 เมตรถึง3 เมตรครึ่งแล้วก็ปลาเล็กก็ยังตรงตามเข้าไปกวนอยู่นะฮะแต่เม็ดปลาใหญ่นะฮะขึ้นเรื่อยๆนะฮะเช้านี้นะเพราะว่าเมื่อคืนให้น้องแม็กบอมอาหารให้มันกินจนอิ่มไปเลยนะฮะดูซิว่าวันนี้จะเป็นเรื่องหรือเปล่าลุ้นกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้ตกดีไหมดูดวงอีกทีแล้วกันนะฮะเดี๋ยวจะถ่ายการทุ่นให้ดูนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะฮะแต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นตกสไตล์เกาหลีนะไม่ตายนะฮะไม่ตายสนิทตะกั่วแก่นเท่านี้เลยนะฮะลูกเท่านี้เลยลงไปอย่างนี้เลยฟู่อย่างนี้เลยนะครับผมดูซิว่าผมยังจะโดนอยู่ไหมนะครับโอเคปะก็ยังไงก็ฝากขอกำลังใจกันหน่อยนะครับผมว่าผมจะโดนสัตว์ใหญ่ไหมครับคลิปนี้นะฮะเพราะว่าผมมานี่ยังไม่เคยโดนเลยนะฮะ ยังไม่เคยโดนสัตว์ใหญ่แต่นะแม็กเมืองลีหรือว่าน้องแม็กที่อยู่ที่นี่ก็โดนประจำปลากาปลากดปลาเทโพนะฮะไปลุ้นกันอีกทีนึงนะฮะไป สังเกตดูนะครับจะมีเม็ดปลานะฮะอยู่ มีเม็ดปลาอยู่เต็มข้างล่างเลยฮะมันมีปลาใหญ่แล้วก็ปลาเล็กผสมกันนะฮะ แต่มันจะไม่ทันปลาเล็กนะฮะแต่มาดูอีกทีว่าดวงผมจะมีหรือเปล่านะครับ นะฮะไปลุ้นกันทีนึงนะครับ เนี่ยฮะดูอาการทุ่นกันนะครับ เนี่ยครับตามตอนนี้เหยื่อตกถึงด้านล่างแล้วนะครับแต่ก็ ปลาเล็กกว่าแต่สังเกตนะฮะดูเม็ดปลาใหญ่มันจะมีนะฮะนะ เม็ดจะขึ้นนะครับ เม็ดปลาอยู่ข้างใต้เลยข้างใต้น้ำเต็มเลยนะฮะ สังเกตดูนะฮะ สังเกตดูนะครับจะมีเม็ดปลานะฮะอยู่ จะมีเม็ดปลาอยู่เต็มข้างล่างเลยฮะมันมีปลาใหญ่แล้วก็ปลาเล็กผสมกันนะฮะ แต่มันจะไม่ทันปลาเล็กนะฮะแต่มาดูอีกทีว่าดวงผมจะมีหรือเปล่านะครับ นะฮะไปลุ้นกันอีกทีนึงนะครับ เนี่ยฮะไม่ไหวเลยครับ ดูอาการเอาเองนะฮะ ตอนนี้คือว่าเหยื่อหมดแล้วนะฮะลงไปแป๊บเดียวหมดเลยฮะขนาดผมเอา ปั้นแข็งเม็ดใหญ่นะฮะยังไม่ทันเลยครับผม นี่ครับนะผมอยากให้ดูนะฮะเนี่ยมันเป็นฝูงปลาสังกวาดเล็กเนี่ยฮะ เต็มเลยครับผมเนี่ยข้างล่างลุมกินเหยื่อนะ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง เวลาจับต้องจับดีๆนะฮะ อันตรายนะฮะปลานี่ ผมก็จะเปลี่ยนเป็นระยะ63นะฮะเป็นทางเลือกสุดท้ายที่ผมจะ ทำแล้วนะฮะ เดี๋ยวลองตกไม่ตายระยะ63ดูนะครับ โอ้ย เป็นการตกปลาที่ผมไม่เคยเจอเลยครับวันนี้ สุดๆเลยฮะ 6.3 นะฮะ เล่นไกลเลยครับมาไม่ตาย ไม่ตายนะฮะ ดูฮะนู่นไปนู่นเลยนะฮะ ไปลองดูกัน อุ้ย จืด มันจืดจืดจูบาทู
เอาเก็ตมาทำไม บันดาลวันนี้
นิ่งแล้วเราหายไปแล้วเรากันหน่อยอ่ะ
ฟัง ก่อน มันลึง
หน้าบละนิ่มเฮือมาละ โอ้ย
เยอะ
ครับ ไปเล่นระยะ63ครับผม นี่ทั้งปากทั้งหาง ก็ถือว่าโดนตีข้างบนอยู่นะฮะ โดนปลาเล็กตีข้างบนอยู่แต่ถ้าลงข้างล่างไปแล้วก็ จะเป็นประเภทเนี้ยฮะ ก็ถือว่า ดูดีขึ้นมาอีกหน่อยนะฮะ ในการแก้เกมครั้งนี้นะฮะ63ไม่เต็มนะครับสายอยู่ที่ประมาณ6 เมตรนะฮะ เพราะว่าเทคนิคการโยนเหยื่อ สำหรับคันยาวๆนะฮะก็ให้สั้นๆนะฮะนี่ฮะดูตูดคันนะฮะให้มาอยู่ประมาณแค่นี้นะฮะ แล้วมันจะโยนได้ดีนะครับ โยนได้ดีโยนสุดสายได้ฮะโยนสะดวกสบายนะฮะ ดูเหยื่อที่ผมใส่นะฮะ ยังแข็งเลยนะฮะ ป้องกันการโดนปลาเล็กตีนะฮะแล้วก็นี่ฮะลูกเท่านี้เลยนะ นะฮะ เหมือนลูกกงเลยนะฮะ เหมือนลูกหนังกระติกเลยนะฮะนี่ใช้ลูกกงตกปลานะฮะ โยนสุดสายไปเลยเนี่ยฮะ มันง่ายดีนะฮะ ไปลุยกันดูดีขึ้นมาแล้ว เนี่ยฮะ
พยายามหน่อย <laughs>
มาแล้วครับ ที่เราพยายาม มานานนะฮะ กว่าปลา กำลังจะเข้านะฮะ ก็ตอนนี้ก็จับจุดได้แล้วฮะ นี่โอ้ ปอ เรียบร้อย จากที่สังเกตดูนะฮะตอนลงไปแรกๆนะฮะปลาจะลุมตีเหยื่อนะฮะ จนถึงพื้นนะก็ยังอยู่นะฮะอาการยังจะเป็นแบบ จึกจึกจักจักจึกจักจักนะฮะอีกสักพักหนึ่งมันจะมี คล้ายๆเป็นปลาอีกชนิดหนึ่งก็คือปลากระมังนะฮะเข้ามาแทนที่และอาการก็จะเปลี่ยน ปลาเล็กจะหนีไปแล้วอาการจะเปลี่ยนเป็นอาการนิ่มๆขึ้นลงนิ่มๆฮะ นะฮะจากที่ผมสังเกตดูนะฮะ ถ้าเหยื่อเราแข็งพอ หรือรอดการตีจากปลาเล็กนะฮะก็จะมีสิทธิ์ได้ตัวใหญ่นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะจากความรู้สึกผมนะครับจากประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะฮะ มาลุ้นกัน ถ้าเหยื่อเราไม่หมดก่อนนะฮะ
เบลอเถอะ
โอ้ เบลอเทอเลยครับนะ มาดู
ลื่นเลยครับ
สังกวาดเบลอเทอเลยครับ โอ้ อย่างใหญ่ครับ ถือว่าใหญ่นะฮะสังกวาดไซส์นี้ อุ้ย นี่ครับผมเรามาดู Messenger ได้ปลากระมังมาแล้วนะครับนี่ เริ่มดูดีขึ้นมานะฮะ เริ่มดูดีขึ้นมา จากที่เกิดการท้อไปแล้วครับผม <laughs> อันนี้เริ่มดูดีขึ้นมา
โอ้ย
สวยแม่นมาก
อาหารดีครับเพชรดำ
นะฮะ
สุดยอด
อาหารดีต้องมีเกล็ดนะครับผม
ครับอาหารดีต้องมีเกล็ด
<laughs> เรียบร้อยครับ Messenger ยอกมาอีกหนึ่งครับ ดีขึ้นแล้วครับปลาเล็กเริ่มหายแล้วครับผม ปลาเล็กเริ่มหายเริ่มเป็นอาการปลากระมังนะฮะ
ปลากระมังตัวเดิมเพิ่มเติมคือ
เพิ่มเติมคือเกี่ยวท้อง
กระมังล้วนๆมันจบนะ
เนี่ยมาเรื่อยๆครับผมเต็มคางเต็มคางครับผม ยอด มันก็จะเป็นสไตล์นี่แหละครับผมนะวันหน้าค่อยมาแก้ตัวใหม่นะครับ แต่วันนี้ไซส์ปลานี่มันจะเล็กไปหน่อยนะฮะ เราจะกลับไปละอ้าวแม็กเอาไปฟัน
โอ้สัก
เอา
ขอบคุณครับ
63เอาเฮ้
รอ
รอ
พร้อมงอด รับรองพอเนอร์ PED แม่แหมรอบ ปาม
<laughs> เจอกันนะ
เจอกันแน่เขาจะมาเอาคืนเด้อ แต่อย่าเอากันนี้ละสู้เนาะ
เอาละครับ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงวันนะฮะ ก็ ผมจะไปเก็บของแล้วนะครับผมเพราะว่าเราสู้ปลาเล็กไม่ไหวนะฮะก็ได้เท่าที่เห็นนะครับถือว่าวันนี้เราโชคไม่ดีนะครับผมก็ครั้งหน้ามีโอกาสค่อยมาแก้มือใหม่นะครับต้องขอบคุณน้องแม็กมากๆนะฮะกับพี่ดนนะฮะที่เขาต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับผม ทั้งไปรับไปส่งนะฮะก็ขอบคุณมากๆณที่นี้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับกับผมกิจเพชรดำ fishing Channel นะครับแล้วก็น้องแม็กแม็กเซเจอร์นะครับผมเสน่ห์เสียหายนะครับ แม็กแม็กเซเจอร์เสน่ห์เสียหายนะฮะช่องกำลังจะเกิดใหม่เร็วๆนี้นะครับไปยังไงก็ขอบคุณนะครับนะที่ติดตามกันมานะครับผมนะก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมไป วันนี้ผมก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ